สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาดูปลาเจ่านะครับ ปลาเจ่าผมทำเองนะครับพี่น้อง ผมทำกินเองเนาะเราจะไม่ใส่ สารบอแรกซ์นะครับผมมันจะสีธรรมชาตินะครับ มันจะไม่แดงแป๊ดนะ ถ้าใครที่ใส่ พวกดินประสิวสารบอแรกซ์นี่ก็จะ สีสันมันจะแดงนะครับ แดงเกินไปเนาะไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็คือเนื้อปลาธรรมชาติของเราเลยนะครับ วันนี้จะเอาเคล็ดลับมาฝากพี่น้องนะครับ คือวิธีการที่จะดู ปลาเจ่าที่แบบยังไม่นานกับปลาเจ่าที่นานเนาะเพราะ คำว่าปลาเจ่านานนี่มันจะทำให้แบบเวลาเราไปผัดไปอะไรมันจะเปรี้ยวนะครับพี่น้อง แต่ถ้าไม่นานเนี่ยมันจะไม่เปรี้ยวเนาะมันจะไม่เปรี้ยวแล้วก็อร่อยนะครับ นี่ก็ทำใหม่นะครับ ผมทำแค่ วันเดียวนะครับ คืนเดียวเนาะมันก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องเวลาเราไปผัดกินมันจะอร่อยเนาะ ไม่เปรี้ยว แต่ถ้าคนที่ชอบเปรี้ยวก็ไม่เป็นไรเนาะเคล็ดลับการดูก็ดูที่นี่ครับพี่น้องครับ ดูที่แป้งข้าวหมากนี่ครับข้าวแป้งนี่แหละครับ ดูที่เม็ดข้าวนะครับผม ถ้าเม็ดข้าวที่ติดตัวปลาอยู่เป็นสีแดงๆก็แสดงว่ามันเก่าแล้วนะครับ เปรี้ยวสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ามันเปรี้ยว แต่ถ้า ข้าวนี่ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ มันก็จะเป็น ปลาเจ่าใหม่นะครับพี่น้อง ปลาเจ่าใหม่ เวลาเราไปผัดไปอะไรเราก็จะไม่เจอรสเปรี้ยวรส คล้ายๆกับ น้ำส้มสายชูนะกลิ่นมันจะแสบๆแหบๆนะครับพี่น้อง อันนี้มันจะไม่มีกลิ่นแบบนั้นนะครับ มันจะอร่อยกว่า แต่ส่วนมากแม่ค้าก็จะเก็บไว้นานนะครับไว้นานแล้วทีนี้ มันก็ขายไม่ทันนะมันก็ไปทุกวันทุกวันมันก็จะแดงขึ้นแดงขึ้นนะครับ ข้าวแป้งก็จะแดงไปแดงไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้มันจะ <coughs> ยังไม่ทันแดงเพราะผมทำบ่อยๆนะครับทำใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปขายไปทำไปขายไปแต่แม่ค้าบางทีเขาทำเยอะเนาะทำส่ง ทำเยอะเขาก็เก็บต้องเก็บไว้ นานแล้วก็ลูกค้าไม่เยอะมันก็ต้องค่อยๆทยอยขายไปวันละถุงสองถุง แต่ผมนี่ทำออกมาก็ จำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับเราจะทำวันละเนี่ยกระปุกก็ประมาณ 7-8 โลนะครับ 7-8 โลแล้วก็ขายหมดแล้วก็ทำใหม่นะครับทำใหม่ไปเรื่อยๆนี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้อง การดูปลาเจ่านะครับนี่หอมมากเลยนะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องได้มาดมกลิ่นจังครับ หอมไหมครับพี่น้อง นี่ก็เป็นปลาสวายเนาะที่ทำปลาเจ่าเนี่ยปลาอื่นผมก็ไม่เคยทำนะครับพี่น้อง ทำแต่ปลาเจ่าทำแต่ปลาสวายนี่แหละ โอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีดีมีประโยชน์นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับพี่น้องสวัสดีครับ